สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Thai Special Gas จำกัดครับ กฎระเบียบทั่วไปของบริษัทมีดังนี้ หนึ่ง ติดต่อประสานงานเจ้าหน้าที่รปภก่อนเข้าออกในเขตพื้นที่โรงงาน ห้ามเข้าออกโดยพลการเด็ดขาดนะครับ สอง กรุณาแต่งกายให้สุภาพ ห้ามสวมกางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ เสื้อแขนกุด หรือไม่สวมเสื้อ ให้สวมอุปกรณ์ safety กรณีเข้าไปในพื้นที่โรงบรรจุเท่านั้นครับ สาม ห้ามถ่ายรูปหรือวิดีโอภายในเขตโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ สี่ ห้ามก่อให้เกิดประกายไฟ จุดไฟ ภายในบริเวณโรงงานเด็ดขาดครับ ห้า ห้ามเดินเข้าไปในส่วนงานที่ไม่เกี่ยวข้อง โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเป็นผู้พาไป หก ห้ามเปิดหรือปิดอุปกรณ์ สวิตช์ไฟทุกชนิดในโรงงาน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ของบริษัท Thai Special Gas จำกัดครับ เจ็ด การเดินในพื้นที่โรงงาน ให้เดินตามเส้นทาง walkway เส้นสีเขียวที่บริษัทกำหนดไว้ กรณีทางร่วมทางแยกให้มองซ้าย มองขวา เช็คความปลอดภัยก่อนทุกครั้ง แปด ห้ามใช้โทรศัพท์ในพื้นที่บรรจุ พื้นที่จัดเก็บแก๊สและสารเคมีไวไฟ หรือบริเวณพื้นที่ควบคุมที่บริษัทกำหนดไว้ เก้า ขั้นตอนการอพยพในสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินดังขึ้น ให้ตั้งสติ หยุดการทำงาน สังเกตป้ายบอกทางหนีไฟ และใช้วิธีเดินเร็วไปยังจุดรวมพล เพื่อเช็คจำนวนคน ห้ามวิ่ง เพราะจะทำให้สะดุดหรือลื่นล้มได้ครับ โดยจุดรวมพลจะอยู่บริเวณป้อมรปภด้านหน้าบริษัทครับ เก้าจุดสอง เช็คจำนวนคนที่จุดรวมพลสำหรับผู้ที่มาติดต่อ ธงอพยพของท่านคือธงสีเขียว จากนั้นรอฟังประกาศจากบริษัท Thai Special Gas จำกัดครับ บริษัท Thai Special Gas จำกัด ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมและปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัทเรา แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ